การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินและกลั่นกรองตามเกณฑ์ ว สิบเจ็ด เพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางอนุภาสุขมีศรี เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี ดำรงตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติด้านการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนปทุมคงคา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านลำนางรอง ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม งานที่ได้รับมอบหมายในด้านการสอน คุณครูอนุภาสุขมีศรี ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และรับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า รายวิชาวิทยาการคำนวณ รายวิชาแนะแนว รายวิชาสังคมศึกษา และรายวิชาการงานอาชีพ รวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สอง โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ สาม โครงการกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การปฏิบัติงานและผลงานเพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานในด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย คุณครูอนุภาสุขมีศรี มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา เสียสละเวลาให้แก่ราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี คุณครูอนุภาสุขมีศรี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ได้ประพฤติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ทั้งทางกาย วาจา ใจ ละเว้นอบายมุข และสิ่งเสพติด โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมสืบสานประเพณี วัฒนธรรมไทยอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม คุณครูอนุภาสุขมีศรี ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ประพฤติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู คุณครูอนุภาสุขมีศรี มีความภาคภูมิใจและศรัทธาในวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมจากที่หน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรภายนอกได้จัดขึ้น เพื่อนำความรู้มาพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ทุ่มเทวิชาความรู้ให้แก่ผู้เรียนจนประสบผลสำเร็จและรับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ คุณครูอนุภาสุขมีศรี เอาใจใส่ในการถ่ายทอดความรู้ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอยู่สม่ำเสมอ และเท่าเทียม มีการศึกษาค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดประสิทธิภาพ มีการประพฤติตนตามหลักวิชาชีพ มีจิตอาสา และจิตสาธารณะ ทั้งต่อองค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ คุณครูอนุภาสุขมีศรี มีความมุ่งมั่นในการทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิจัยในชั้นเรียน การจัดทำสื่อการสอนต่างๆ ให้สอดคล้องกับผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาจัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความรู้ความสามารถของผู้เรียน ในวิชาศิลปะ วิชาสังคมศึกษา วิชาการงานอาชีพ มีการเข้าร่วมการประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนา และนำมาต่อยอดในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และมีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน คุณครูอนุภาสุขมีศรีได้ปฏิบัติหน้าที่สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียน และเพิ่มขึ้นในทุกๆปีการศึกษา และมีผลการพัฒนาการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงกว่าประกาศค่าเป้าหมายของสถานศึกษาอีกด้วย เกียรติบัตรและรางวัลที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ เป็นผู้ที่ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ส่งผลให้คุณครูอนุภาสุขมีศรีได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นครูผู้สอนกิจกรรมสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับกลุ่มโรงเรียนโนนดินแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ผ่านการเข้าร่วมการประชุมการวิจัยทางการศึกษาระดับชาติ ครั้งที่ สิบหก นวัตกรรมการศึกษา กล้าเปลี่ยนสร้างสรรค์ยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย จากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างสรรค์ภาพด้วยการประติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ คุณครูอนุภาสุขมีศรีได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และให้คำแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร คุณครูอนุภาสุขมีศรีขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ